นะวันนี้ผมจะมาสอนการทำคนครึ่งตัวนะอย่างแรกกดตัวแบบนี้อย่างที่สอง แบบนี้ ให้กาง มือเป็นคีย์โพส หลังจากนั้นก็ลากแบบมาแบบนี้ แบบนี้อ่าแค่นี้เราก็ได้คนครึ่งตัวแล้ว แต่ถ้าคุณอยากได้คนหนึ่งหัว ก็ตามมาเลย นี่ แค่นี้เราก็ได้หัวมาแล้ว และเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยว้าวเห็นตานี่ไหมเห็นตาเป็นสีดำ อ่าแล้วก็ วิธี ต่อไป อ่า วิธีทำหมัดมวยมวยไทยเจ็ดสี อย่างแรกเลยมาดี อย่างที่สอง กดสโลว์อย่างที่สามชูมือของเขาขึ้น โอ้ยต้องชูขึ้นสิต้องชูขึ้นไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันทำยากมากกว่านี้โอเค อืมอืมอืม ลบแล้วก็ทำการกดลากมาอีก แล้วก็ลบ กดลากไปอีกแล้วก็ลบอืมแค่นี้เราก็ได้หมัดมาแล้ว นี่เนี่ยว้าว แล้วเราก็สามารถเอาหมัดนี้ไปต่อยใครก็ได้อย่างเช่นทำสตอรี่แบบนี้ เอานี่เอามาซะเงินห้าบาทนี่ของแก ไม่งั้นแกจะโดนฉันต่อย จ่ายแค่วันนี้นะ ไม่งั้นแกจะโดนฉันต่อย โอ้แกตัวเล็กกับฉันเจอแกจะต่อยฉันได้ไงอ๋อก็เจอนี่หน่อยอืม อืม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  โยนไปเลยโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ลงไปอีกโอ้ โอ้ โอ้ลงไปอีกโอ้ ลงไปอีกโอ้ โอ้ ลงไปอีกโอ้โอ้ ลงไปอีกโอ้ เออโอ้ย แล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้ แค่นี้ แล้วก็ทำหมัดมวยได้แล้ว อย่างที่สอง ก็เขียนเขียนเหล็กกันนะไปไป โนโนโนกีโคซันนะตะนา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  อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่เขียนข้างเดียวก่อนแล้วกันนะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาข้างไหนดีอืม อืมอื ม เอ่อลบเอ่อ เอาแบบแบบ อืม ก็ลบก่อนแล้วก็ลบก่อน ทีนี้แล้วก็ ลบ แล้วก็ ลบทีนี้เราก็จะได้เขียนมาแล้ว เขียนตั้งข้างนึงนี่ผมจะสอนวิธีการทำสกางอ่าแบบนี้เลยฮิฮิฮิ จะทำมาข้างที่สองนะโอเคไป อย่างแรกเลยแล้วก็แค่เอานี้มา แล้วก็เอาเอาแยกออก แยกออกมาจากนี่แล้วก็ทำการกดค้างเลื่อนมาเดี๋ยวจะมันไปโดน ค้างแล้วก็เลื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็กดค้างแล้วก็เลื่อนมา วันนี้โอเคก็ได้แล้วแขนกลอันใหม่ ทีนี้ก็จะได้สองแขนแล้ว ฮะ อืม เอ่อ เราก็แค่แต่งตัวเขาไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจ อ่าแล้วก็ นี่แบบนี้แบบนี้สมมติเจอคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันบังทางเอ้ย ต่อยต่อย ต่อย จู ตายคู่เลย ไม่ไม่ไม่แบบนี้ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ นี่เป็นการสอนวิธีไอ้นั่น อ่ะแล้วก็สอนวิธีการ นั่งนะ แล้วก็แล้วก็กดมาเอ่อเลือกเก้าอี้นะ นอนมานี่เออ แล้วก็กด sit จะได้จะได้ ให้เรากด sit นะ ให้เรากด sit อันนี้ลองสุดท้ายเลย เกือบอันสุดท้ายนะเกือบอันสุดท้ายก็คือคำว่า sit นี่เราก็จะได้คนนั่งแล้วแล้วก็แบบนี้เลย ว้าวสุดยอด สอนกันเนาะโอ้จะนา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 มาอีกแล้ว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  <coughs> แล้วก็กดอันสุด <coughs> กดอันสุดท้ายก็จะเป็นการเดินนะ กด อันต่อไปก็จะเป็นการทะลุนะ ไม่ใช่ทะลุกำแพงมันจะเป็นการแบบทะลุคน เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าก็จะเป็นการแช่นะ แช่แข็งแบบผมไม่สามารถไปไหนได้เลย อ่ะ ถ้าอยากแช่แบบแช่แข็งทั้งตัวเลยก็กดแบบนี้ กด freeze มันก็จะ freeze ให้ทั้งตัวเลย แม่เห็นไหมเลือดไม่ได้เลยเลือดไม่ได้เลย ถ้าเราอยากปล่อยเขาอีกเป็นอิสรภาพก็กดแบบนี้แล้วก็ under แบบนี้เย้ สอนทำคนแบบ อะไรนะอ๋อสอนทำคนแบบ แบบนี้เวลาไปคนเดินผ่านก็จะแบบนี่ไงว้า ให้กดอันที่ สามส่วน เอ เจ็ด ก็จะเป็นการถือของวางของนะอย่างเช่นอ่ะนี่ เอ เจ็ด อืมแล้วก็จะได้ดาบมาแล้ว กด เอ เจ็ด อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกด เอ เจ็ด อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปล่อย แค่นี้เลยอู้ง่าย วิธีการ อืม พอยิงปืนก็จะทำการกดค้างที่ปืนนะแล้วก็กดลากไปเลยเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็ อย่างต่อมาวิธีจุดระเบิด เอาระเบิดเอาซีโฟแล้วกันนะแล้วก็กดอันที่สี่ เอเจ็ก อืม ตายเขาบอกเลยว่าตายตายชัวร์ เดี๋ยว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 ดับไฟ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 ดับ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 ไฟ นี่โอ้กระดูกแดงแมนนี่นะ ว้าวนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำกระดูกนะ ก็จะมีกระดูกขาวกระดูกแดงกระดูกดำ เราจะเริ่มตั้งแต่ กระดูกอะไรดีนะ กระดูกอะไรก่อนอืมอ่า อาจจะเริ่มตั้งแต่กระดูก ขาวแล้วกันนะแล้วก็ฉีดยานี้ไป ฉีดยาสีแดง นี่เขาก็ได้กระดูกขาวแล้วถ้าใครเคยดูเอ่อ อี พี นั้นนะ ก็จะรู้ดีว่ามันคือยาอะไร เอื้อไอ แล้วก็วิธีการทำกระดูกดำเมนนะ ขั้นแรกเอาปืนไฟมาขั้นที่สอง ไม่โคตรซาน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 ามาอีกแล้วเร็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 วโคตรซานา แล้วก็เราก็เผาเข้าไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้กระดูกเขาไม่เกี่ยวกระดูกเขาไม่กุย อืม มันเกิดกลายเป็นกระดูกดำเมนไหม นี่วิธีการทำกระดูกดำเมน แล้วก็แค่รอไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอไปตัดไปตอนที่รอเสร็จกันนะแค่นี้เราก็จะได้กระดูกดำเมนมาแล้ว ขั้นต่อไปวิธีการทำกระดูกแดงแมนก็ใช้ปืนไฟเหมือนเดิมเลยนะ เพื่อเวลาในการประหยัดมากขึ้น อืม มามามาเหมือนจะเป็นสีจากกันไฟอีกโอ้ย ไม่น้อยเนาะ อืมอืม แล้วก็ยิงอ่ะ แล้วก็รอให้มีสีแดงแดงตรงกระดูกเขาแล้วก็จะได้กระดูกดำแดงแมนมาแล้วขอตัดไปเลยนะ ก็คือเออมันดูมีเนื้อมีหนังมากกว่าเพื่อนนะเพราะว่า ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้มันจะกลายเป็นกระดูกดำเมนแทน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอามาเป็นแบบนี้เลย เอาล่ะ จบ